เลือกคนกล้า เลือกคนดี ประเทศไทยจะก้าวไกลมีศักดิ์ศรี เลือกคนเก่ง เลือกคนดี เลือกพรรคดีพรรคเสรีรวมไทย
เลือกคนกล้าเลือกคนเก่งเลือกคนดีเลือกพรรคเสรีรวมไทย
ประเทศไทยไม่เคยสิ้นคนดีเลือกนายกคนดีพรรคเสรีรวมไทย
พรรคเสรีรวมไทยรวมพลังสร้างชาติประเทศชาติทุกยากประชาชนทุกใจเสรีรวมไทยขอแก้ไขทุกปัญหาเปลี่ยนความคิดเดิมเสริมความคิดใหม่กับพรรคเสรีรวมไทยด้วยหัวใจมุ่งมั่นเลือกชนันเรืองผลเบอร์สี่ชนันเรืองผลเบอร์สี่เบอร์สี่เป็นผู้แทนราษฎรจังหวัดพังงา
แก้ปัญหาปากท้องของน้องพี่เลิกยากจนสักทีต้องอยู่ดีมีสุข
ชั่วโมงนี้คุณไม่เลือกพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เป็นนายกแล้วคุณจะเลือกใครด้วยนโยบายแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนราคายางไม่ต่ำกว่าหกสิบบาทราคาปาล์มน้ำมันไม่ต่ำกว่าสี่บาทหยุดคอร์รัปชันไม่เอาเผด็จการพรรคเสรีรวมไทยรวมพลังสร้างชาติเปิดโอกาสให้ชนันเรืองผลเบอร์สี่เบอร์สี่เป็นผู้แทนราษฎรจังหวัดพังงาอาสามาเปลี่ยนแปลงความคิดเดิมเสริมความคิดใหม่ต้องพรรคเสรีรวมไทยในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จับปากกาเลือกคนดีมีน้ำใจกล้าแก้ไขกล้าเปลี่ยนแปลงด้วยความจริงใจเลือกพรรคเสรีรวมไทยให้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเป็นนายกของประเทศคนต่อไปด้วยความภาคภูมิใจเลือกพรรคดีพรรคเสรีรวมไทยเข้าคูหาโปรดเลือกคนดีเลือกตั้งครั้งนี้เปิดโอกาสสักครั้งกาเบอร์สี่เบอร์สี่ชนันเรืองผลชนันเรืองผลเบอร์สี่เป็นผู้แทนราษฎรจังหวัดพังงาชั่วโมงนี้เลือกตั้งครั้งนี้เลือกพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เป็นนายกด้วยนโยบายแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนราคายางไม่ต่ำกว่าหกสิบบาทราคาปาล์มน้ำมันไม่ต่ำกว่าสี่บาทหยุดคอร์รัปชันไม่เอาเผด็จการสิบล้านเสียงคุณกล้าเลือกเสรีพิสุทธิ์กล้าทำอย่าลืมเลือกเบอร์สี่ได้เสรีพิสุทธิ์เป็นนายกได้ชนันเรืองผลเป็นสสจังหวัดพังงาเบอร์สี่เบอร์สี่เลือกชนันเรืองผลเป็นสสจังหวัดพังงาเบอร์สี่ได้เสรีพิสุทธิ์เป็นนายกเลือกคนดีพรรคดี รวมพลังสร้างชาติไปด้วยกัน เลือกชนันท์เรืองผลเป็นสสจังหวัดพังงา เบอร์สี่ได้เสรีพิสุทธิ์เป็นนายกสิบล้านเสียง คุณกล้าเลือก เสรีพิสุทธิ์กล้าทำสิบล้านเสียง คุณกล้าเลือก เสรีพิสุทธิ์กล้าทำพรรคเสรีรวมไทย
เลือกคนกล้า เลือกคนดี ประเทศไทยจะก้าวไกลมีศักดิ์ศรี เลือกคนเก่ง เลือกคนดี เลือกพรรคดีพรรคเสรีรวมไทย เลือกคนกล้า เลือกคนดี ประเทศไทยจะก้าวไกลมีศักดิ์ศรี เลือกคนเก่ง เลือกคนดี เลือกพรรคดีพรรคเสรีรวมไทย